แล้วก็หลายจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้คือผมจะ
เขาไม่ให้เราเข้าไปอันนี้กระทบครับ ส่วนในการปรับตัวของเราก็คือส่วนหนึ่งก็
มาบอกวิธีการ
ต้องลดคอสตัวเองนะครับลดค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่ง
เข้าไปดูเบอร์นะครับเบอร์ของโครงการซิมปันสุขนะครับ
แล้วก็พยายามอะไรก็พยายามจะทำด้วยตนเองเป็นหลัก
ถ้าเราอยากจะเข้าไปเลือกเบอร์นะครับเราเข้าไปที่เปิดสิทธิ์ dealer ใหม่นะครับ
นะครับแต่ก็ คิดว่าสถานการณ์นี้คงจะดีขึ้นในอนาคตเราคาดหวัง
ด้านล่างนะครับเปิดสิทธิ์ dealer ใหม่นะครับ
จากการแก้ปัญหาของภาครัฐ
ที่จะมีข้อความว่าภาพโรมเนาะสมัคร
ก็คิดว่า ช่วยให้ บ้านเมืองเราเนี่ยไปมาหาสู่กันง่าย
dealer ใหม่แล้วก็เข้าไปที่ว่าเปิดสิทธิ์
รวม
dealer ใหม่นะครับกดเข้าไปเลย
ในเรื่องของการท่องเที่ยว ไปซึ่งกันและกันมากขึ้น
เราก็ไปเลือกสัญญา 1,500นะครับเพื่อที่เราอยากจะรู้เบอร์โทรนะครับ
อันโรงแรมหลายอย่าง หลายแห่ง ร้านอาหารหรือว่า
กดเข้าไปถัดไปนะครับ
รถ บริการ
แล้วก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ
ก็ได้มีรายได้ครับ รอนิดนะครับ
ถ้าเด้งมาแบบนี้
ครับผม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ชอบนะครับเบอร์พวกนี้ถ้าเราไม่ชอบเราก็กดถัดไปนะครับ
ค่ะถ้าฟังจากสิ่งที่เป็นผลกระทบจากพี่ทั้งสองท่านเนี่ยบอกเลยว่า
กดถัดไปนะครับ กดถัดไป
ปรับ แทบจะเปลี่ยนอาชีพมาเลยทีเดียวนะคะ
ถ้ายกตัวอย่างเหมือนสมมุติว่าบุญมาต้องการเลข
แต่วันนี้ค่ะ หลังจากที่พี่ทั้งสองท่านได้เจอ
333 แบบนี้เราก็กดค้นหานะครับ
โครงการซิมปันสุขต้องถามเลยว่าหลังจากที่พบเจอโครงการนี้แล้วทั้งสองท่าน
กดคำว่าค้นหา มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับถ้าสมมติว่าถ้าเราอยากได้เบอร์นี้เราก็กดแล้วก็กดถัดไปตัวสีเขียวนี่นะครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างนะคะเริ่มจากพี่ธนูก่อนเลยแล้วกันนะคะว่า ใครเป็นคนแนะนำให้เข้าสู่โครงการซิมปันสุขคะแล้ว
ถ้าเราไม่ชอบเราก็กดก่อนหน้านะครับกดก่อนหน้ากดก่อนหน้าครับ
พอพี่เข้ามาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็เลือกสัญญา 1,500เปิดถัดไป
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ ผู้ที่แนะนำและให้โอกาสผมมาเนี่ย
เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ
คือ
ถ้าเราไม่ชอบเราก็กดถัดไปตัวเล็กนี่นะครับกดถัดไปตัวเล็กเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆยกตัวอย่างสมมติบุญมาชอบเบอร์
ท่าน พี่ธรรมพงศ์นะครับหรือที่เรียกว่าพวกเราในวงการที่เรียกกันผู้การหยกนะครับ ได้ให้โอกาสผมในการที่เข้ามารู้จักซิมปันสุขซึ่งมันก็
456 ใช่ไหมครับแล้วก็กด
ถูกเวลาและถูกโอกาสพอดีนะครับเพราะว่า
456 แล้วก็กดค้นหา
เราเองตอนช่วงที่ ไม่มีทัวร์ออกนะครับหรือว่าทัวร์ที่มีอยู่ก็ถูกเลื่อนนะครับขณะนี้ก็เลื่อนไปหลายเดือนแล้วเรายังเดินทาง
เนี่ย มันก็จะเป็น 097456 เนาะ มันก็จะมีแบบนี้ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่กดถัดไปกดถัดไป
กันไม่ได้ ก็เป็นโอกาสที่เรามี
ถ้าสมมุติถ้าเวลาเราชอบแล้ว
ที่จะได้มาเรียนรู้นะครับในสิ่งใหม่
ถ้าสมมุติเรายกตัวอย่างเราชอบ 0974566773 เราก็กดตกกดแบบนี้มันจะคุมเป็นสีเขียว
จากซิมปันสุขเนี่ยครับเมื่อ มีโอกาสนี้เราก็เริ่มเรียนรู้นะครับแล้วก็เริ่มลง
ถ้ามันคุมเป็นสีเขียวเสร็จแล้ว
ก็
ถ้าเราชอบแล้วเราก็กดถัดไปตัวด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับ
เหมาะกับเวลานะครับเหมาะกับเวลาแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์
ด้านล่างสุดที่เป็นถัดไปตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็กดถัดไปก็เป็นอันว่าเราเลือกเบอร์เสร็จแล้วครับผมครับ
เยี่ยมเลยค่ะ แล้วของพี่พิมล่ะคะ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่โครงการเจอโครงการซิมปันสุขใครเป็นคนแนะนำคะแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็คนอื่น
หลังจากที่ได้เข้ามา